ในประเทศไทยจะมีหม่าล่าของคนไทยแท้ๆอยู่ร้านนึงที่ซีฟู้ดไซส์ใหญ่ราคาดีที่สุดตั้งแต่เราเคยกินมาเลยทุกคน เห็นรีวิวมานานวันนี้ป้าก็เลยพามาลองร้านตั้งใจจุ่มตรงบรรทัดทองเลย ตอนแรกเราก็งงว่าทำไมร้านนี้คนเยอะตลอดเวลา เดินขึ้นมาชั้นสองก็ไม่คิดเหมือนกันว่าของเขาจะเยอะขนาดนี้ ของเริ่มต้นห้าบาทแพงสุดหกสิบ เห็นขนาดซีฟู้ดในถาดอยากจะถามพี่เจ้าของร้านอีกทีว่าพี่ตั้งราคาผิดไหมเอาดี
ตัวเท่ามืออะทุกคนเขาจะได้กำไรบ้างไหม
แต่ละอย่างเรียงมาเต็มถาดห่อและมาทุกอันขนาดนี้ ร้านหม่าล่าหรือห้องผ่าตัดโรงพยาบาลธนบุรีจำเป็นต้องสะอาดขนาดนี้เลยไหม
แค่บอก
กินหม่าล่าสายพานมาทั้งชีวิตไม่เคยมีข้างในหยิบเยอะขนาดนี้ แต่ที่ตกใจกว่าคือร้านนี้มีให้เลือก สิบเก้า น้ำซุป แล้วทุกซุปที่ร้านคิดสูตรเคี่ยวเอง โดยเฉพาะหม่าล่ากับต้มยำคือแซ่บถูกใจคนไทย แอบเดินไปดูโซนน้ำจิ้มก็เป็นแบบโฮมเมด มีให้เลือกห้าอย่างปรุงไว้ให้เรียบร้อยป้าเราก็เลยเลือกแบบปรุงเอง ทำไม
คนคักเลยอะทำแบบนี้เลย หอมทั้งงาหอมทั้งถั่วฟิน
ดูจากหน้าก็คือฟินเผื่อคนทั้งประเทศ ตอนแรกก็คิดว่าป้าหยิบมาเยอะแล้ว หันมาอีกทีม้าหยิบพับพื้นบ้านมาทั้งตลาด
ถึงนะเข้มข้นอ่ะ ผักเยอะ เป็นผักที่หากินไม่ได้อ่ะ
เป็นหม่าล่าที่น่ากลัวที่สุดในชีวิตคืนนี้เราน่าจะนอนฝันร้าย เจอแล้วคนที่กินลงเจได้ทั้งประเทศไทย
เป็นหมาล่าที่ดูเด็กอ่อนที่สุดเท่าที่เราเคยเห็นมาเลยโคตร
ซุปหม่าล่าที่นี่เขาจะเลือกความเผ็ดความชาเองได้ น้องเราเลือกเป็นแบบเผ็ดปกติชาปกติแต่ก็เครื่องเทศออกไม่เอาน้ำมัน ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะมาร้านหม่าล่าทำไม สารพัดซีฟู้ดลวกมาเป็นโลยังกับบุฟเฟ่ทะเลเผา สมแล้วที่อุตส่าห์มามหาชัย อ๋อไม่ใช่
อันนี้คือเส้นโอซุนคือหายากมากอะเวลากินต้องเทรวมกันแบบนี้ หม่าล่าผสมต้มยำทุกคนใส่ลงไปเลย
ใครสาวกหม่าล่าจะรู้ว่าเส้นโอซุนจุ่มซอสงาคือที่สุดทำไมเกรงใจอยากจะหยิบมาสักสามสิบจาน
กรุบมากกรุบลูกเส้นอะ
แอบถามเขามาว่าทำไมซีฟู้ดถูกขนาดนี้ เขาบอกซีฟู้ดที่ร้านรับมาจากเรือประมงโดยตรง
นุ่มแน่นอร่อยมาก
ไม่ใช่บุฟเฟ่ต์แต่รู้สึกว่าคุ้มค่าทุกบาททุกสตางค์ เป็นร้านหม่าล่าที่รสชาติจัดจ้านถูกปากคนไทย ร้านตั้งใจจุ่มตรงถนนบรรทัดทอง เขามีสองชั้น ชั้นแรกจะเป็นแบบสายพาน ใครมาอยากให้มาลองชั้นสองเป็นโต๊ะนั่งเดินเลือกของได้ตามใจ น้ำจิ้มโฮมเมด น้ำซุป สิบเก้า อย่างที่ร้านคิดสูตรเคี่ยวเองทั้งหมด เอาจริงๆเป็นหม่าล่าที่เจ้าของร้านโคตรใส่ใจ คุณภาพถึงราคาดีแนะนำเลยทุกคน